มาค่ะ ใครรอเปิด Planner Mission to the Moon ปี 2026 ตอนนี้ถึงมือแล้วนะคะ ปีนี้ชื่อว่า Energy Planner เป็น Planner ที่จัดระเบียบชีวิตเก่งเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือเป็นเล่มที่ช่วยให้เราหันกลับมามองตัวเองมากขึ้น คือบางทีชาวเราชอบ plan กันว่าปีนี้เป้าหมายคืออะไร จะมี yearly quarter monthly ให้ต้องเขียนเยอะไปหมดเลยใช่ไหม แล้วเราก็จะลงมือทำกันอย่างสุดตัว จนบางทีเราทำอะไรเยอะมาก productive ตลอดเวลาเนี่ย แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นนะมันใช่สิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ หรือเปล่า เล่มนี้ก็เลยจะช่วยเบรกให้เราได้ enjoy กับปัจจุบัน แล้วก็มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ ก็เลยมีtemplate น่าสนใจใหม่ๆเพียบเลย จากหน้ารีวิวปี 2025 เมื่อกี้มาสู่ inner chart อันนี้น่าสนใจมากเพราะเขาบอกว่าทุกเป้าหมายใหญ่แล้วก็เป้าหมายเล็กของเราจริง ๆ มันเชื่อมกันค่ะ หน้านี้ก็เลยจะทำให้เราเห็นภาพรวมของตัวเองทั้งภายในและภายนอกมากขึ้น แต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่การเขียนไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะในเล่มจะมีให้สแกนตัวอย่างการเขียนด้วย Monthly Planner ยัง clean สวยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าปีนี้เราชอบที่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีลูกเล่นน่ารักน่ารักเป็น to do list checklist แล้วก็เป็น habit tracker ให้เราติ๊กง่ายๆแบบนี้ ต่อจากหน้า Monthly ก็จะเจอ meal plan เลยค่ะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยง่ายกว่าเดิมเพราะว่า daily task อยู่ติดกับ monthly เลย เราจะได้เขียนกันง่ายๆ และถึงแม้ว่าวันนั้นจะไม่มีงานแต่ก็อยากเขียนอยู่ดี เพราะว่ามีช่อง grateful เล็กๆ ตรงนี้ให้เขียนค่ะ มันเป็นแบบฝึกหัดหาสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณประจำวันเราชอบทำนะ มันจะช่วยฝึกให้ใจเรา move on จากเรื่องที่ไม่ชอบได้ไวขึ้นนะคะ ทุกๆ เดือนที่จบไปก็จะมีหน้า monthly reflect ให้ได้เขียนให้คะแนนตัวเองนะคะ ส่วนสติกเกอร์น่ารักอย่าลืมเปิดไปท้ายเล่มเพราะว่าเขายังมีให้จุกๆเหมือนเดิมทั้งอันเล็กอันใหญ่นี่แหละเราก็เลยเอามาตกแต่งทั้งเล่มได้สบายๆเลย ท้ายเล่มจะมีหน้าฟรีสไตล์ด้วยนะคะ เป็นเส้น grid เส้นลายแล้วก็ blank เอามาทำ bullet journal หรือใครชอบแบบทำ junk journal น่ารักน่ารักก็คือแปะกันได้แบบกระหน่ำเลยค่ะ Energy Planner จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ ชวนทุกคนมาคอมเมนต์สนุกๆใต้คลิปกันว่าชอบสีไหนที่สุด เดี๋ยว Mission to the Moon จะสุ่มแจกให้ 1 เล่ม อ่านรายละเอียดใต้แคปชั่นได้เลย มานั่งเขียนนั่งคุยกับตัวเองเพื่อเตรียมตัวเข้าปี 2026 กันค่ะ